สวัสดีครับพบกับผม RicheyPhu อีกครั้งนะครับ นี้กลับมากับ Minecraft 1.4.4 วันนี้ ผมจะมาสอนการเอาชีวิตรอดในคืนแรกนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนแบบ Single Player เพราะว่าที่แอบ Multiplayer หรือที่ผมเขียนว่า MP นั่นแหละครับ มันบอกไม่ละเอียดพอนะครับ ก็นี่ครับ ผมก็เลยมาสอนกันใหม่เลยก่อนอื่นครับ ตอนแรกเมื่อคุณเข้าเล่นใหม่นะครับ แนะนำให้เล่น Single Player ต่อครับ ก่อนครับ อันนี้เป็นที่ผมสร้างไว้ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ไม่ต้องสนใจพวกนี้ครับ ให้รู้ว่ามันไม่มีมาก่อนกันครับ มันจะมีปุ่มตรงนี้ใช่ไหมครับ ขีด New World ครับที่มันเป็นเรืองแสงเรืองแสงอยู่ ให้คลิกเข้าไปปุ๊บสำหรับคนที่ไม่มีโลกใหม่ ตอนแรกมันเซฟว่า New World ใช่ไหมครับอันนี้เดี๋ยวผมจะตั้ง ว่านะ RicheyPhu XCGR หรือไม่คุณจะตั้งชื่ออะไรก็ได้ครับอันนี้จะมี Survival Hardcore และ Creative Survival คือเอาชีวิตรอดก็คือมันจะมีพวก Crafting ก็คือการรวมของชีวิตแล้วก็ความหิว อันนี้ Hardcore ก็เหมือนกับ Survival เพียงแต่ว่าตายแล้วก็เริ่มใหม่ไม่ได้ ส่วน Creative ก็ไว้สำหรับสร้างของ ก็จะวางบล็อกเท่าไหร่ก็ได้ จะทำอะไรก็ได้ ก็อันนี้ไม่แนะนำนะครับ ก็ถ้าอยากสนุกให้เล่น Survival ครับ ดูครับ More World Option ตัวนี้จะเป็นปุ่ม seed นะครับ ไว้สลับใส่ seed นะ เช่นบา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 ใส่ seed ใส่เลขอะไรก็ได้ เช่นสมมตินะ ผมใส่เบอร์1ปุ๊บ คนอื่นหมดนะ เพื่อนผมเล่น seed 1เหมือนกัน ทุกอย่างก็จะเหมือนกัน จุด spawn ก็จะเหมือนกันหมดเลย โลกก็เหมือนกันแต่หมดนะ ถ้าเป็น world 2ล่ะ โลกที่2สมมตินะ เพื่อนผมเล่นโลกที่ seed 2อยู่ ก็จะทำให้ เขาจะไม่เหมือนกับเราเลย อันนี้ ผมไม่ขอไม่ใส่แล้วกัน ให้มันสุ่มเอาเองอันนี้generate texture อะไรก็ไม่รู้ครับ ก็อันนี้สำหรับเกิด village dungeon อะไรอย่างงี้ครับ ก็ให้เปิดไว้ให้มันมีสุดท้ายก็มี default super flat ก็คือพื้นเรียบ ก็ biome ใหญ่ ก็เอา default ดีกว่า ชีตนี่ก็ไว้สลับ game mode XP เสกของอะไรบาบาบาได้หมดครับ bonus chest ก็ถ้าเปิดจะมี chest ตอนเริ่มเกมให้ก็จะมีอุปกรณ์อะไรข้างในสำหรับคนที่ แบบว่าเริ่มอะไรไม่ค่อยถูกเลย หรือไม่ก็ออกตัวช้าก็แล้วแต่แต่ผมขอปิดไว้ดีกว่าครับเสร็จแล้วขีด new world แล้วก็รอมัน generate แป๊บหนึ่งนะครับ จุดจุดจุด จุดๆตอน generate เสร็จปุ๊บ โอ้โห เกิดกลางหิมะเลย จุดๆมา ก็ก่อนอื่นครับ ก็เริ่มสำรวจพื้นที่ก่อนเลย ก็ เดี๋ยวสักครู่ครับ แต่ผมขอปิด minimap ดีกว่า เพราะว่านี่ครับ เพราะตอนเริ่มเกมจะมี minimap มาก็ไม่เป็นไรครับ อ้าวกำ แป๊บนึงนะครับ ที่ ไม่เป็นไรครับ ก็เปิดไปก็ครับ ก็สำรวจพื้นที่กันสักแป๊บนึง โอมก็คงไม่มีอะไรแล้วครับ ก็ เกิดกลางหิมะไม่ชอบเลย ต้นไม้นี้ก็สูงไปเริ่ม เพราะบอกแล้วผมไม่ค่อยชอบไบโอมหิมะเท่าไหร่ครับ เพราะว่าต้นไม้มันสูงตัดยาก แล้วก็ทำฟาร์มไม่ค่อยสะดวกด้วยตอนหิมะลงน้ำก็เป็นน้ำแข็ง ก็ไม่เป็นไรครับ ก็เดินสำรวจไปเรื่อยๆ ลืมบอกไปครับ ปุ่มบังคับทิศทางพื้นขาครับ W เดินข้างหน้า S ถอยหลัง A เลี้ยว ซ้าย D เลี้ยวขวา สเปซก็กระโดดนะครับ ส่วนวิ่งก็ W กดรัว2ครั้ง ปิ้งมันก็จะวิ่งจะเร็วขึ้นแต่ข้อเสียของการวิ่งก็คือทำให้หลอดอาหารข้างล่างหมดเร็วขึ้นนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับตรงนั้นก็โคครับ เดี๋ยวค่อยมาขุด ก็ โหโคเยอะโคเยอะ อุ๊ฟ กี่โมงแล้วเอ่ย กี่โมงแล้วเอ่ย โอ้พระอาทิตย์หาย <laughs> ก็ไม่เป็นไรครับ ผมบอกนะ คุณมีเวลาประมาณ 8 นาทีในการเอาก่อนที่จะถึงตอนกลางคืนนะครับ ก็อันนี้ ถ้าใครอยากรู้เวลาใน Minecraft เทียบกับโลกจริงก็ ไปดูใน Minecraft Wiki ได้นะครับ มันจะบอกทุกอย่างเลย ขั้นแรก ตอนแรกก็ไม่มีอะไรครับ ตัดต้นไม้เลย ก็ช่างเถอะครับ มันมีต้นไม้สูงก็ตัด ซึ่งบล็อกบางอย่างจะมีระยะเวลาครับ เช่น ถ้าอยากตัดของตัด ทุบสิ่งของให้คลิกเมาส์ซ้ายค้างครับคลิกแบบนี้ไม่ได้ครับ ต้องคลิกค้าง แล้วก็รอหน่อย คลิกขวาก็ไม่ได้นะครับ คลิกขวาคือการบังบล็อก <laughs> คลิกขวาคือการวางบล็อกนะครับ ก็ตัดไม้จำนวนหนึ่งก่อน ก็ไม่เป็นไรครับ ไม้ติดก็ อุ๊ฟ ก็ตัดไม้ไปครับ ตัดไม้เสร็จปุ๊บก็ต้องหาทำเลก่อนว่าจะทำบ้านตรงไหน ก็หมดแล้วไม่เป็นไร เห็นไหมครับ อันนี้คือ sapling หรือกิ่งก้านอ่อนนะครับ ก็ไว้สำหรับปลูกต้นไม้เพิ่ม ไว้สำหรับปลูกต้นไม้ครับ ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเลือกทำเลทำบ้านดีๆก่อน ตรงไหนดีครับ ปุ่ม ปุ่ม โอ้ ไม่มีอะไรเลย เดี๋ยวดูดิเหวจะมีอะไรครับ ผมจะบอกอะไรบางอย่าง ถ้าคุณสร้างบ้านอยู่ตรง ที่สูงๆ คุณก็จะมีวิวสวยๆดู แต่ อย่าเพิ่งไปส่งเรื่องวิวดีกว่าครับ ก็ หาพื้นที่หาที่ทำบ้านก่อนเลยดีกว่า ปึ้มปึ้ม ทำตรงนี้เลยก็ได้ การคราฟครับให้คลิกไม้ปุ๊บอย่างนี้ครับ คลิกซ้ายคือการแยกชิ้นส่วนครึ่งจะคุณจะวางอย่างนี้ก็ได้ แล้วก็ผสมกันก็ได้ หรือถ้าคุณอยากได้เลยคุณก็กดชิปมันก็จะลงมา ทีนี้สิ่งที่สำคัญครับกล่อง crafting table ครับ แล้วก็ วางตรงนี้ก่อน สิ่งที่จำเป็นก็คือ คราฟก่อนครับ ก่อนอื่นทำที่ขุดหินก่อน กับ เอาดาบไปเผื่อ ไปล่าสัตว์ ก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าแถวนี้จะมีแกะหรือเปล่า นี่ก็ตัดขวานมาก่อน ทีนี้ก็เริ่มทำการหาแร่ก็ฐานครับ นี่ครับดำๆนี้คือโคครับ ก็จะทำทอสเพื่อให้แสงสว่างในตอนกลางคืน ก็ ขุดๆไปครับ สังเกตนะตอนขุดปุ๊บบางครั้งอาจจะมีไอ้ลูกกลมๆเขียวๆเหลืองๆออกมา นั่นคือ EXP ครับ ก็คือไว้สำหรับอัพเลเวลครับ ก็ ขุดหินไว้ด้วย ไว้สำหรับ enchant อัพ ของอัพเครื่องมืออะไรอย่างนี้ครับ ก็ เราค่อยมาว่ากันต่อ อันนี้ก็ขุดหินไว้ก่อนครับ ขุดสักจำนวนหนึ่งก็พอ ขุดแค่นี้ก็พอ ทีนี้กี่โมง โอ้ ตอนเที่ยงครับ ทีนี้ ก็ตัดไม้เพิ่ม ก็เดี๋ยวสักครู่ครับ มีอะไร ทำบ้านตรงไหนดี โห ทำเกาะตรงนู้นก็ได้เนี่ย โอ้ ก็มันคงไม่มีอะไรแล้ว ก็อยู่กลางหิมะเลย ก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวนี้ชอบสุ่มแมปแล้วชอบอยู่กลางหิมะก็ไม่ค่อยชอบเลยครับ ไม่เป็นไร ตัดไม้ต่อ ปึ้ง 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 ตัดไม้ เห็นไหมครับว่าจะสังเกตนะครับว่า ขวานจะเป็นเครื่องมือที่ทำให้ตัดไม้ได้เร็วขึ้น โอ้ โอ้ เดี๋ยวสักครู่ครับ ฮะ เผลอไปแบบ ขอบจอเฉยเลย <laughs> แป๊กแป๊กแป๊กไม่เป็นไรครับ อย่างน้อยคลิปก็ไม่เสีย ก็มาตัดไม้ต่อกันเลย บางทีคุณอาจจะทำ ที่ขุดดินนี่คือการอัพเครื่องมือครับ มาดูกันดีกว่า เห็นไหมครับ มันจะขุดดินได้เร็วมาก เร็วกับมืออีก อันนี้คือมือธรรมดา เห็นไหมครับ จะขุดช้าแต่ เมื่อมีช่วยปุ๊บ มันก็จะขุดเร็วขึ้นมากเลยครับ อันนี้ก็ เดี๋ยว เคลียร์พื้นที่ก่อน ปุ๊บ ทีนี้พื้นที่ก็ใหญ่พอสมควร ปุ๊บ เห็นไหมครับ ถ้าใช้ พลั่วขุด จะมีหิมะออกมาด้วย แต่ถ้าไม่ใช้พลั่วขุดก็จะไม่มีหิมะตกมา ก็ไม่เป็นไรครับ ก็เคลียร์พื้นที่ไปก่อน นี่เคลียร์เผื่อๆไว้ ก็อันนี้ก็ได้พื้นที่จำนวนหนึ่งครับ ก็ มาคราฟต่อ ทีนี้ก็ทำบ้านเลยครับ จะทำบ้านขนาดเท่าไหร่ก็ได้ครับ เดี๋ยวอันนี้ผมจะทำไม่ค่อยใหญ่มากกันดีกว่า เดี๋ยว เอาสักเท่าไหร่ดี 3 4 5 6 7 ก็ 7ทำสัก 7 ก็พอครับ เพราะข้างในเป็น5คูณ5ก็แล้วแต่ใครจะทำครับ 1 2 3 4 5 6 7 เพราะว่า ถ้าใครรวยไม้ก็อาจจะทำเยอะหน่อย ก็ทำไป ก็ อันนี้ ผิด ก็วางต่อไป ไม่เป็นไรครับ อันนี้ก็ได้ไม้ อันนี้ก็ได้โครงบ้านแล้วครับ ก็ทำบ้านต่อ 1 2 1 2 1 2 1 2 ดูเวลาก่อนดิ ตอนนี้ก็จะตกดินอยู่แล้ว นี่ก็ทำโครงบ้านไปก่อน ทำโครงบ้านไปครับ ก็จะได้บ้านมา นี่เดี๋ยวขุดไว้ตรงนี้ไว้ทำประตู ปุ๊บ ทีนี้ก็จะได้โครงบ้านแล้วครับ ทีนี้มาสอนทำการทำประตู ครับ นี่ก็จะได้ประตูมาหนึ่ง ปึ้ง ทีนี้ก็ไปตัดไม้ต่อกันครับ ก็ไม่ต้องสนใจครับ อันนี้ก็เป็นเสียง notification ของมือถือ เครื่องหนึ่งครับ ก็ไม่เป็นไร อีกแล้วครับ ก็ต้องสนใจฟังครับ นั่นก็มือถือครับ ไม่มีอะไรครับ เดี๋ยวสักครู่ครับ ปึ้งตึงอันนี้บ้านก็เสร็จแล้วครับอันนี้เดี๋ยวมาสอนการทำทอสดีกว่า อันนี้มีฐานปุ๊บอันนี้ปุ๊บเหลือฐานสัก3อันก็พอกัน อันนี้ก็ปักไฟไว้ก่อน แล้วก็ปักไฟไว้ตรงรอบๆบ้านเพื่อกันมอนเกิดนะครับ ขยายอาณาเขตนั่นแหละครับ จะเห็นครับก็จะเริ่มมืดอีกแล้วนะครับ ก็ตอนคืนก็จะมีพวก สัตว์ประหลาดหรือเรียกว่า monster ออกมาครับ ก็ไม่ต้องกลัวครับ ถ้าคุณมีบ้านอยู่คุณก็รอดแล้วล่ะครับ จะปักไฟไว้ข้างบนหน่อย อะไรอย่างเงี้ย ก็ปักไฟก่อน ปุ๊บ เสียงเพลง โอ้50ก็พอ ทีนี้บ้านคร่าวๆก็เสร็จลงแค่นี้แล้วครับ ก็ไม่มีอะไรครับ อันนี้เดี๋ยวผมใส่ กระจก ก็ลืมสอนวิธีคราฟอะไรบางอย่าง อันนี้ไม้ไม่พอ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวคราฟ วิธีการคราฟเตาเผาคราฟอย่างนี้ครับ นี่ก็ได้เตาเผาไว้เผาสัตว์ เผาอะไรอย่างนี้ครับ ก็ไม่ต้องสนใจเสียงรบกวนนะครับ เป็นดนตรีไพเราะชนิดหนึ่ง นี่ก็กลางคืนครับ เดี๋ยวตัดไม้ต่อ ตัด ก็ตัด ก็ควรตัดให้หมดต้นนะครับ จะได้ไม่เป็นที่รกตาใคร ก็หมดต้นพอดี ก็ ตัดต่อไป ก็ได้ไม้มาแล้วครับ โอ้ มืดจริงๆเลยตรงนี้ ปักไฟไว้ ทีนี้ก็ที่คราฟกล่องครับ ก็เดี๋ยวผมขอไม้ครึ่งหนึ่งก็พอ นี้วิธีการคราฟกล่องเขา ให้วางงี้ครับ แล้วก็เว้นรูไว้ตรงกลาง เดี๋ยวผมขอทำ2กล่องดีกว่า นี่ครับ ถ้าวางกล่องปุ๊บจะกลายเป็นเชสเล็กๆครับ และเมื่อวาง2กล่องกลายเป็นเชสใหญ่ครับ แต่วาง3กล่องไม่ได้ครับ มาอันนี้เขาก็อยากเข้ามาอยู่บ้านก็ไม่เป็นไรครับ วางไฟไว้ก่อน ปึ้ง โอเค มืดมืดแฮะนี่ก็เก็บของที่สำคัญไว้ ก่อน แล้วตัวนี้ของเราก็ไม่มีอยู่ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำมอนกันดีกว่า อุ๊ฟ นี่ก็เป็น setting ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวขออนุญาตเปิด minimap ครับ ครับ ก็ไม่มีมอนเกิดเลยครับ เอ๊ะหรือว่าปรับเป็น peaceful นี่ไงครับ ผมเผลอปรับเป็น peaceful ว่าอยู่ทำไมไม่มีมอนเกิด มาดูกันดีกว่า เห็นตรงนั้นไหมครับ นั่นคือ creeper ครับ อันตรายมากเลยครับ ว่ามันจะมาบึ้มคุณได้นะครับ มันจะระเบิดอย่างนี้ ถ้าคุณอยู่ใกล้มันคุณไม่รอดแน่ ซอมบี้ ก็ไม่เป็นไรครับ ก็เจอแค่ตัวเดียว ก็เป็นที่น่ารำคาญ รกมาก ก็คุณอาจจะเก็บของหน่อยก็ได้อะ ม้วนให้มันเป็น TNT ไปกัน สะดวกเก็บของสบายสบาย ก็ไม่มีอะไรครับสำหรับคืนแรกก็ จบลงแล้วครับ ก็ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะสำหรับวันนี้ ผม RicheyPhu ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ